โอ้ฟุตเก็บ
ก็เก็บมันนี่วางไว้กับพื้นเลยว่ะ
เอาละ
ต้องการยา
ตามไปดูหมายจับ
ปวดท้องไอ้
ว่าไม่มีอะไรเลย
อู้น่องเนื้อ เนื้อน่อง
โอ้ย
หนึ่งย่อส่วน
อู้ thank you หลาย
ไอสัตว์ mimic
ๆโอ้ ไอวีนี่ไปไหน
Mimic ไอ้เฟเล็ก mimic ไอ้สัตว์ mimic ไอ้สัตว์ยิงมันดิ
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ก้อนก่อนก่อน โอ้
ยิงมันดิ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
มึงยิงมันก่อนไอ้
อู้ jelly bean งอบ โอ้บัฟเออ แก้ว
หืม
กูกิน jelly bean แล้วมัน teleport กูมาไหน
หา mimic เอ้ย
Last Christmas I give you my heart.
แล้วไก่เราหายไปไหนหนึ่งจาน
Next day What?
ไก่มันหายไปสองจาน
ได้ไง ได้ไงวะ
ไม่รู้เลย ทำไมมันโหดอ่ะ
เอ๊ะ มากเลย
เฮ้ย mimic ไอ้เหี้ยเกี้ยว mimic มึงอีกแล้วโอ้
ฮะยิวอเกอร์แล้วเหรอ ทำไมมันมีไอ้ร่างคนกูเยอะจังวะ
กูเจอราชทุย
อย่าไปยุ่งกับมัน
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันกินของตามพื้น ใช่
อย่ายุ่งกับศพกูดิไอ้ชิบหาย
วันนี้แก้วมาเยอะจังวะ3-4-5 ตัวแล้ว
สองตัวแล้วเนี่ย
ทำไม
อ่ะเนี่ยสามเลยอ่ะกูยืนอยู่ตรงนี้เลยเลยอ่ะ กูอยู่แต่ในลิฟต์นะเจอกูข้างนอกก็ระวังตัวแล้วกัน
โอ้ นี่หยับ ไข่จระเข้อีกแล้ว
เจอไข่จระเข้อีกเหรอ
ไอ้เหี้ยแมว
Jelly bean เย่กินไม่แดด
ตังค์หมดละกูซื้อปืนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแมว
ตัวอะไรมันไล่ตามไอ้มังอยู่วะน่ะ ไอ้น่าฆ่าได้ไหม
โฮช
แล้ว เหลือใครบ้าง
เอ้า
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยป่วย
กูต้องเสียตังค์ในการ revive teammate
เดี๋ยวกูมา
ไม่ต้องห่วงกูมีเข็มชุบอยู่
กูจะแย่
ใครโดนกันหน้าอย่างวะ อ้าวจงตื่น แม่ไปโกโจไปแล้ว
Take this, let me take this, let me take this. หยา
เหี้ยใครไหนก่อน
โอ้ โอ้ทัน
เย่ take the L I win กลับมาแก้ว
แป๊บหนึ่งเก็บของอยู่
ลาก่อนเกเบียว
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> ลาก่อนเกเบียว กูควรเอาไงดี
You have to กูมีชุบที่ชุบชีวิตอยู่
เอาไหมล่ะ อันหนึ่ง มันให้มาอันหนึ่งอ่ะ มันให้มา
เฮ้ยกูมีสองอัน
ใช่
ไอ้พี่อะ
แล้วเบสบอลกว่า
เดี๋ยวเลขสองตัว
หายไปหมดแล้ว
นี่ไงหนึ่งตัว แต่ไม้ไม่บอลหายหมดเลย
ซื้อให้แล้ว
ซื้ออะไร
โอ้ย
นบ
แข็งหนาวไอ้สัส
หมดยัง
หมดตื่นหมดแล้ว มีเมียเม็ดบอลแล้วนะ
อู้ อู้
ไปเล่นในพักก็ไก่ ไก่
ของหายหมดเลย
โอ้ไม่แก้ว
มีไก่อยู่ด้านขวา
ด้วยดีด้วย
โอ้
กูเก็บไม้เบสบอลไม่ทัน
ชีเกน
กูเก็บไม้เบสบอลไม่ทัน
เออ มีไม้เป็นบอลเพิ่มไหม
ขายอยู่อ่ะ
เบสบอลแบทโอเค
แต่กูไม่มีตังค์
เอามา
เหลือ 700เอง
ตังกูก็เหลือน้อยเหมือนกัน 3,000 เอา
ไข่จระเข้
เย้
ไม่มีตังค์
What the fuck
มันบั๊กปล่อยมันไป
รัตทุย
อู้กิ๊บ
What
แล้วกูไม่มีไม้บอลเลย
แก้ว
ก้างปลาขอบคุณมากโยนทิ้งเลย
นั่น mimic หรือเปล่าน่ะ
ไอพีมึงไอสัตว์ mimic
มันเดินผ่านกูไปไม่ตีกู What the fuck
ไอสัตว์ mimic ไอพีมึงไปจัดการล่างมึงดิสัตว์
อู้มานี่
ไอพีล่างมึงอะ
มีอย่างอื่นอีกไหมเจลลี่บีนละเฮ้ย
มึงจัดการ mimic ยังไง
นบ
ลุมตีมัน มันวิ่งตามดีโอไปแล้ว
อ้ากูจะตายแล้วแก้วกูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
กำลังไป
<laughs> กระทืบมันกระทืบมัน
โอ้ย
เวลาจะหมดแล้วแก้ว
แต่ต้องสำรวจให้ครบ เนื้อเน่าฟิต ไอ้เลเทนมีท
โอ้ เต็ม
Holy shit
อะไรอ่ะ
ขยายอาวุธกูทีขยายอาวุธกูที
นะ เราออกประตูไม่ได้
ขยายไม้เบสบอลกูที
ไม่อยากให้บอลเหรอ
เออ ทำไมรู้สึกเหมือนกูโดนยิงเองวะ ไปกันเถอะ let's go
จีเกน
เวลาจะหมดแล้ว
ไปกูกลับคืนและลงมาแค่นี้5,000กูพอใจแล้ว
ศพเหี้ยอะไรใหญ่จังวะ
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
เอาไงขึ้นหรือลงขึ้นหรือลง
กูขึ้นอ่ะกูเลือกขึ้นอ่ะ เอ็มพีจะไปชั้นต่อไปแต่กูเลือกขึ้น
โอ้ย
ไอ้นี่นี่แต่ มึงเอาตัวละครชายกูด้วยนะไม่ใช่ตัวละครหญิงไอ้สัตว์เอ้ย
เย้ ไม่เป็น เออ
ไอ้เฟรมเล็กอยู่ไหน
ทิ้ง นี่
อ้าว
ไปขึ้น
โอ้ โจทา
ขึ้น
โร่ นี่ไม่ใช่พระสุสตาร์เพชรนำ
ซุปเปอร์กลางแสง
จบกู้
แก้วแก้วแก้ว
อ้าวลงไปต่อ
อะไร อย่า ไอ้สัตว์มึงจะแฟดทั้งแมปไม่ได้
เปิดกลางแสงกลางแสงกลางแสงสีสันสวยงาม อะไร
อะไรอะ
What
ไก่
เฮ้ยดีอ่ะแก้วขยาย
ไก่ว้า
อยากจะ อ๋อ เกียร์
ขยายตอนมาไอ้นี่เนี่ย
มันฝรั่งเหรียญอีกแล้ว อะไรอะ
กดใหญ่ ไก่อีกตัว
อู้ชีเกน
แล้วมึงขยายตัวกูทำไม
ฮะ
ไอ้มังไม่ขยายตัวกู ไอ้สัตว์มีมิก
โอ้ย โอ้ยมีช่วยกู
กูช่วยอยู่
กูตีมึงอยู่เนี่ยกูขโมยศพมึงด้วยไอ้มัง
เอามา ชิเก้น
ไอ้มัง ขอร่างไปทำเป็นตุ๊กตายางได้ไหม
โอ้เฮลหนาแมนหมายฟิน
เนี่ยขอได้ไหมตัวเนี้ย ไอเนี้ยขอได้ไหม ไอที่บนหัวกูเนี่ยขอได้ไหม
แก้ว
ตุ๊กตายาง
แก้ว จำไว้แก้ว พวกกูเป็นเฟนแต่พวกกูไม่เก๋
ไอ้ยี่กระโปรงแม่งเต็มลิฟต์เลยสัตว์
What the fuck is that
แม่งตัวไอ้มังแม่งใหญ่เกินครึ่งลิฟต์ไอ้สัตว์เอ้ย
มันฝรั่งเรืองแสงโอ้
เอา เออ
กูโดนเชี่ยอะไรตีวะ
เอาก่อน
กูเจอหุ่นยนต์แซนต้า
ไอ้เหี้ยกูเอาศพไอพีเข้าลิฟต์ไม่ได้
ตัวใหญ่
ว้าว Random Teleporter
ศพยังไม่เห็นศพนี้แบบลีโอของลีโอเลย
โอ้ศพกู
แล้วไอพีอะ
ทวิต
ไอพีอะ
What the fuck
ไอพีอะ กูเห็นหน้าแล้วกูก็ ไม่เอาขึ้นได้แล้วไอ้มังขอร้อง
อะไร
ถือศพตัวเองแป๊บอยู่ไหนวะอันนี้ไง
กูขึ้นด้วย
เอาเลยโล
แม่ง ศพกูแม่งบังจอมิดเลย ไม่น่าใส่หางเลยกู
Come on where are you
แล้วทำไมมันเลือก teleport มาอยู่นี่
มึงอยู่ไหน มาเร็วไอ้โจทาโร่เอ้ยไม่ใช่โจสตาร์ดิ เฮ้ยคุยอะไรได้
เข้ามาเถอะ
เย่แต่ใต้ของฉันมาด้วย
มาขึ้นขึ้นขึ้น ทำอะไรอ่ะไอ้เฟรมเล็ก มาดูผลโหวตกันว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง
โอ้ยโอ้ยกูโดนดักโอ้ยโอ้ย
หวย
โอ้ เกี้ยว
ชั้นที่9แล้วนะเว้ย มึง
I am tank
แป๊บหนึ่งเลือดจะหมด
เอ๊ะเอ๊ะเออ
เป็นเดทอยู่ไหนหมดเนี่ย เกะกะศพไอพีไว้แต่เอ้ยไม่อยู่กลางห้องเลย
วู้ วู้
ตังกูจะหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เปิดแป๊บ ฟักปังกิน นั่นมันแผงไข่ใช่ไหมนะเออ
ไม่รู้ดิ โอ้พิซซ่า ใครไม่เอาพิซซ่าขอพิซซ่ามาโยนทิ้งไว้ในนี้ นมบูด
ลาตาลา ลาตาลาตา
ทำไมเขาโกรธอ่ะเฟรมเล็กมึงไปทำอะไรเขา
เออ เออ
เออซานต้าโกรธ แล้วเฟรมเล็กมึงทำอะไรอ่ะ
น่ารำคาญคายตายก่อน เย่
มึงทำอะไรเนี่ยมึงเล่นศพอยู่เหรอ
อู้ไก่สายฟ้า
เอาแล้ว มึงเอาศพออกนอกลิฟต์ทำไมเนี่ย มึงเอาศพออกนอกลิฟต์ทำไมวะ
ตาย เย่ชิเก้น
เอเนจีมันน้อยโคตรเลยอะ
โอ้เตอร์กี้นี่หว่า โอ้ไม่แก้ว
และมันวิ่งไปหามึง
What Help me
แหลกแหลกแหลกหลุดเป็นไร
โอ้ซานต้า
ซานต้าโกรธอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ซานต้าหายตาแดงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีศพของใครอยู่ข้างนอกเนี่ย
ศพพวกกูเลยแหละ ไปหาไก่ ไก่
ราคา25เองหรือ
ไก่
สวัสดีซานต้า
ไก่3.8
มีอะไรให้ไหม อู้
อู้3.8
อู้ Take that and take this. <laughs>
อู้ไฟช็อตอีกแล้ว
ลาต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 า
อะไรอะใครเอาเข้าไปใส่อ่ะมันไม่3แล้ว98
คุกกี้
ยืน
You gotta be kidding me.
ปลาปักเป้า
อู้ตุ๊กตายาง
มึงขึ้นก็ได้ยังไงเนี่ย
กูอยากขึ้นแล้วเนี่ยเอากูขึ้นไปถ้าเกิดว่าตายปุ๊บกูเสียตังค์หมดเลยนะ
ก็ส่งเพลงเข้าไปใส่ไม่ได้
อันนี้ฝั่งของอันนั้นฝั่งวัตถุดิบไป
มันลงต่ออ่ะ มึงขึ้นไปสักทีเถอะ
เว็บวิดีโอกูน่าจะจบตรงนี้แหละเอาละ ลาก่อน